ค่ะคุณณภัทรคุณนิติรัตน์คุณสัตคุณค่ะเนื่องจากว่าปัญหาราคายางพาราตกต่ำในขณะนี้ยังคงเป็นปัญหาที่ทำให้เกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศนั้นได้รับผลกระทบวันนี้เองนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้มีการจัดรับฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะหา แนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นให้กับเกษตรกรโดยเบื้องต้นนั้นนะคะก็มีการเสนอให้ชดเชยปัจจัยการผลิตที่ 2,520 บาทต่อไร่ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้นะคะสภาเกษตรกรแห่งชาติได้มีการจัดเสวนาการรับฟังความคิดเห็นการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำโดยมีนายสุทธิพรจริยพงศ์นะคะรองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นประธานรับฟังความคิดเห็นซึ่งก็มีตัวแทนคณะกรรมการบริหารเครือข่ายชาวสวนยางตัวแทนสมาคมเครือข่ายเกษตรกรสถาบันเกษตรกรยางพาราไทยคณะกรรมการด้านยางพาราและตัวแทนสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยเข้าร่วมโดยในการหารือวันนี้ก็เป็นการหารือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางในระยะเร่งด่วนฤดูการผลิต 2557/2558 กรอบระยะเวลา 6 เดือนเพื่อยับยั้งความเดือดร้อนโดยการชดเชยค่าปัจจัยการผลิต 2,520 บาทต่อไร่ ด้านประธานที่ปรึกษาสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยอุทัยสอนหลักทรัพย์บอกว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลเป็นการแก้ปัญหาในแบบยุทธวิธีแต่ขณะนี้ต้องการให้แก้ปัญหาระยะสั้นก่อนโดยการแก้ปัญหาในระยะสั้นที่ชดเชยปัจจัยการผลิต 2,520 บาทต่อไร่นั้นจะช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรได้ในช่วงนี้เท่านั้นส่วนในระยะยาวมองว่าที่รัฐบาลจะเพิ่มมูลค่ายางพาราและศูนย์วิจัยการผลิตยางพารานั้นเห็นด้วยและมองว่าที่รัฐบาลได้ข้อมูลว่ายางพาราล้นตลาดอยู่ในขณะนี้นั้นไม่เป็นความจริงและไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ราคายางพาราตกต่ำแต่เป็นกลุ่มพ่อค้าที่รับซื้อยางนั้นกดราคาดังนั้นจึงต้องการให้นายกรัฐมนตรีเชิญผู้ประกอบการรับซื้อ ยางพารารายใหญ่นะคะมาพูดคุยโดยตรงอีกทั้งมองว่าต้องการที่จะให้รัฐบาลนั้นนำยางพาราที่มีอยู่ในสต็อกกว่า 200,000 ตันมาพัฒนาประเทศเช่นการนำยางพารามาลาดถนนแทนการเร่งขายออกในขณะนี้ค่ะส่วนตัวแทนเกษตรกรชาวสวนยางที่มาร่วมเสนอความคิดเห็นในวันนี้นะคะต่างก็ยกมือเห็นด้วยที่จะให้มีการชดเชยปัจจัยการผลิตที่ 2,520 บาทต่อไร่แต่ได้มีการเสนอเพิ่มเติมนะคะให้ขยายพื้นที่ของเกษตรกรให้ได้รับสิทธิ์สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์รวมไปจากหลักเกณฑ์เดิมด้วยโดยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นไปดำเนินการตกลงกันรวมถึงนะคะต้องการให้รัฐบาลนั้นไปศึกษาตลาดพ่อค้าที่รับซื้อยางพาราว่ามีการกดราคาอย่างไรและพื้นที่เกษตรกรที่ถูกกดราคานั้นเป็นอย่างไร สำหรับหลักเกณฑ์การชดเชยการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราที่อ้างอิงจากรัฐบาลที่ผ่านมานะคะก็จะชดเชยไร่ละ 2,520 บาทต่อไร่โดยจำกัดปริมาณในการช่วยเหลือไม่เกิน 25 ไร่และหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกยางพารานั้นกรมส่งเสริมการเกษตรจะยึดหลักตามประเภทของเอกสารสิทธิที่ดินซึ่งเป็นที่ยอมรับของกรมป่าไม้ประเภทที่ดิน ตามเอกสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามประมวลกฎหมายที่ดิน 17 รายการค่ะ สำหรับข้อเสนอที่จะมีการสรุปกันในวันนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหายางพาราโดยตรงอีกครั้งค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะคุณณภัทรคุณอิติรัตน์คุณสัตคุณค่ะ